ชั้นที่ 28 ทัศนาชมอากาศ วิลาศมุมเมืองสาเกต สำหรับเขตสถาปัตย์ นิทัศน์เรื่องโครงสร้าง มาลางฐานถิ่นตั้ง ทั่วทั้งประเทศ ศึกษา อาหารละลานตา จัดแสดงงานลานโลง วัฒนธรรมจรรโลงใจ อาหารไทยมากมี กิจกรรมทวีล้นหลาม ทุกเขตข้ามมาเยือน วิศวกรรมเลื่อนถามไทย ศึกษาในถิ่นลา เหตุไปสิ้นดินฟ้า ทั่วแคว้นเที่ยวชมชะนีแล